เล่นดู
มา กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ
2 บาท ขอบใจนะ
หนึ่งสองสามกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 50 2 บาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร เออ
เอาดูหน่อยคุณสติที่สุดแล้ว
อ่ะเล่นสามคนเล่นสามคนเล่นสามคนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเร็ว
อันนี้ของใคร
ของพี่ลุก
เอาแบบ
อ๋อพี่ลุก
เพิ่ม speed เพิ่ม speed
ได้
หนึ่งสองสามกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 50 2 บาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรกรรไกร
เอางี้เอางี้ถ้าใครแพ้ต้องมีบทลงโทษ
ได้
อ่ะอะไรคืออะไรบอกก่อน
ต้องเป็นสมุน อ่ะสามเล่นสามคนนะ ต้องเป็นแบบคนใช้หนึ่งวันพรุ่งนี้
ก็เล่นกันอยู่สามคนนั่นแหละเพราะว่าคนอื่นเขาไม่คบเรา
ตอนเนี้ยตอนเลือกทีมไม่มีใครอยากอยู่กับเราแล้วแต่ก่อนตอนแรกๆนี่มีแต่คนเลือก
นั่นน่ะสิ
ที่เลือกพวกคุณมาเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกทีมอื่นไม่อยากให้จับคุณแล้วแบบ ทำให้เรารู้ว่าอย่างน้อยก็มีเกมที่เราถนัด ไก่ไข่มาใหม่ไหมเราไม่
โอ้โห
อยู่เซฟเฮาเยอะไปหน่อย ของกินมันดี
มา
มีนา
เอางี้เอางี้ ถ้าใครแพ้อะพรุ่งนี้จะกลายเป็นผู้รับใช้
เออ
เล่นกันสามคนก่อน
ได้
เออเอาแบบเร่ง
งั้นจบ
speed นิดหน่อย
จบรอบหนึ่งนี่คือก็คือจบไปก่อนแล้วก็
ยังเอาต้องหาคนแพ้ให้ได้
ในเกมใน turn เดียว
ต้องหาคนแพ้ให้ได้
ใน turn เดียว
ไม่เอาเล่นกี่รอบก็แต่ต้องหาคนแพ้
ได้โอเค
เล่นกี่รอบก็ได้แต่ต้องหาคนแพ้หนึ่งสองสาม
กรรไกรไข่ว่าไหมไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 50 2 บาทหนึ่งใบไข่กรรไกรไข่กรรไกร
ไม่ต้องสืบพรุ่งนี้ก็ผู้รับใช้ นี่